เคยสงสัยกันไหมครับว่าแบรนด์ของเล่นในตำนานที่เรารักอย่าง LEGO เนี่ย ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะล้มละลายมาแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องราวการกลับมาที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆของพวกเขา ว่าทำยังไงถึงเอาชนะคำสาปและพลิกวิกฤตครั้งประวัติศาสตร์ให้กลับมาเป็นโอกาสได้ มีคำพูดหนึ่งในวงการธุรกิจที่เขาพูดกันบ่อยๆ นะครับว่าพ่อสร้าง ลูกใช้ หลานทำพัง คือมันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จเลยว่าธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่มักจะไปไม่รอดในรุ่นที่ 3 และเนี่ยแหละครับคือฉากหลังสำคัญของเรื่องราวที่ LEGO ต้องเผชิญ ในปี 2004 ตัวเลขนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับ LEGO ครับ ขาดทุนย่อยยับถึง 9,350 ล้านบาท มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังลั่นเลยว่า อาณาจักรตัวต่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกำลังจะล่มสลาย เอาละครับ และนี่คือเส้นทางทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่การก่อร่างสร้างตัวในยุคทอง ไปจนถึงจุดที่เกือบจะพังทลาย และแน่นอนครับ บทเรียนสำคัญที่ทำให้ LEGO กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูจุดที่เกือบจะพังเนี่ย เรามาย้อนดูยุคที่รุ่งเรืองสุดๆ ของ LEGO กันก่อนดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพว่าเดิมพันในเรื่องนี้มันสูงขนาดไหน จุดเริ่มต้นของ LEGO เนี่ยนะครับ มันมาจากนวัตกรรมล้วนๆเลย ตั้งแต่ของเล่นไม้ในปี 1932 จนมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ในปี 1957 ก็คือการจดสิทธิบัตรระบบตัวต่อแบบปุ่มกับท่อที่ลงล็อกกันได้พอดีเป๊ะนี่แหละครับ ซึ่งไอเดียนี้เองที่ปฏิวัติวงการของเล่นไปตลอดกาล และทำให้ LEGO กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างที่เรารู้จักกัน โห พอถึงปี 1990 LEGO ก็คือยักษ์ใหญ่ของวงการแล้วครับ ติดท็อป 10 ของผู้ผลิตของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ตอนนั้นใครๆ ก็คิดว่าไม่มีอะไรมาหยุดพวกเขาได้แล้วล่ะครับ แต่หารู้ไหมว่า พายุลูกใหญ่กำลังรออยู่ข้างหน้า และแล้วพายุก็มาถึงครับ ช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มพังทลายลงมา หรือที่หลายคนเรียกว่าคำสาปรุ่นที่ 3 มันเริ่มทำงานแล้ว ไอ้คำว่าคำสาปรุ่นที่ 3 เนี่ย มันเป็นทฤษฎีที่ว่า พอธุรกิจตกทอดมาถึงรุ่นหลานปุ๊บ มักจะเจ๊งครับ ส่วนใหญ่มักจะมาจากการหลงลืมแก่นแท้ของธุรกิจไป ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ LEGO เป๊ะๆเลย พวกเขาเริ่มหลงทางจากสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวต่อพลาสติกที่ทุกคนหลงรัก ดูตัวเลขนี้สิครับ มันน่าตกใจมากนะ จากที่ขาดทุนครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทในปี 1998 ด้วยตัวเลขเกือบพันล้านบาท แค่ 6 ปีต่อมา ตัวเลขมันดีดขึ้นไปเป็น 10 เท่า โอ้โห นี่คือวิกฤตที่หนักที่สุดเท่าที่ LEGO เคยเจอมาเลยครับ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ คำตอบง่ายๆเลยครับ LEGO หลงทาง พวกเขาพยายามจะทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่วิดีโอเกม เสื้อผ้าสวนสนุก คืออยากจะเป็นทุกสิ่งเพื่อทุกคน จนลืมสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวต่อนั่นเอง การขยายธุรกิจแบบไม่มีทิศทางนี่แหละครับ ที่ทำให้แบรนด์อ่อนแอลงอย่างน่าใจหาย และในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนี้เองครับ ที่มีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามา แต่เขาไม่ได้มาจากตระกูลผู้ก่อตั้งนะครับ เขาคือคุณเยอร์เกนวิกนุตสตอป CEO คนนอกคนแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลย ที่ถูกดึงตัวเข้ามากอบกู้สถานการณ์เลวร้ายนี้ แผนของนูตสตอปเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนและเฉียบคมมากๆครับ มีอยู่ 4 ข้อหลักๆ เลยนะ 1. กลับไปที่หัวใจหลักคือตัวต่อ 2. จัดการเรื่องเงินให้เข้าที่เข้าทาง อะไรไม่จำเป็นก็ขายทิ้งไป 3. หันไปหาแฟนคลับตัวจริงอย่างกลุ่มผู้ใหญ่ หรือที่เรียกว่า FOLs และ 4. ซึ่งอันนี้สำคัญมาก คือการไปจับมือกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Star Wars และ Harry Potter ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ หนึ่งในการตัดสินใจที่หลายคนมองว่าโหดแต่จำเป็นมาก ๆ เลยก็คือการขายหุ้นส่วนใหญ่ของ Legoland ทิ้งไปครับ คือมันเหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยนะว่า ต่อจากนี้ไปเราจะโฟกัสที่ธุรกิจหลัก นั่นก็คือตัวต่ออย่างเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าผลลัพธ์ของการผ่าตัดใหญ่ครั้งนั้นมันเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าLEGO ไม่ได้แค่รอดตายนะครับ แต่พวกเขากลับมาแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำด้วยการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ รอบๆ ผลิตภัณฑ์หลักของตัวเอง ทุกวันนี้เนี่ยLEGO ไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็กอย่างเดียวแล้วนะครับ มันกลายเป็นจักรวาลที่ใหญ่มากๆ มีตั้งแต่ชุดสำหรับเด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงชุดสำหรับผู้ใหญ่ที่ชอบสถาปัตยกรรม รถซุปเปอร์คาร์ หรือแม้กระทั่งชุดดอกไม้สวยๆ ที่ต่อแล้วเอาไปตั้งโชว์ได้ คือมันมีสำหรับทุกคนจริง ๆ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะ จากเดิมที่พยายามจะเป็นทุกอย่างเพื่อทุกคน ตอนนี้LEGO เปลี่ยนมาเป็น การมีแกนหลักที่แข็งแกร่งมากๆ คือตัวต่อ แล้วค่อยแตกลายออกไปให้ครอบคลุมทุกความชอบแทน มันคนละเรื่องกันเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เราจะมาดูบทสรุปของการกลับมาครั้งนี้กัน ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน และบทเรียนที่เราถอดมาได้จากเรื่องนี้คืออะไร ดูภาพนี้สิครับ มันคือบทสรุปที่ดีที่สุดเลย จากตัวเลขแดงเถือกติดลบเกือบหมื่นล้านในปี 2004 พลิกกลับมาเป็นกำไรมหาศาล 45,000 ล้านบาทในปี 2016 นี่คือการ comeback ระดับตำนานของจริงเลยครับ ถ้าดูตัวเลขการเติบโตเฉลี่ยก็จะยิ่งทึ่งครับ คือตลอด 12 ปีนั้นเนี่ย รายได้โตเฉลี่ยปีละ 17%แต่ที่พีคกว่าคือกำไรครับ โตเฉลี่ยปีละ 11% มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องเลย ถ้าจะให้สรุปบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ มันคือคำว่า ความกล้าครับ กล้าที่จะยอมรับว่าเราเดินผิดทาง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แม้ว่ามันจะเจ็บปวด และที่สำคัญที่สุด กล้าที่จะเชื่อใจคนที่ใช่ ให้เข้ามานำทาง สุดท้ายแล้ว บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากเรื่องราวของ LEGO คืออะไรกันแน่ครับ คือการที่พวกเขากลับไปหาแก่นแท้ของตัวเอง หรือคือความกล้าที่จะรื้อทุกอย่างแล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ